สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เผาถ่านทุกๆคนครับ ผมคนเอาถ่านนะครับชุมพอจังหวัดสงขลา ถังนี้เป็นถังของอาจารย์อรุณไหวคำนะครับ ผมจุดเมื่อตอนเช้าเมื่อ7 โมงเช้านะครับ 07:30 น้ำส้มควันไม้เริ่มไหลแล้วครับพี่น้อง 08:30 เริ่มคายแก๊สพี่น้องลองดู ใช้เวลาสั้นนิดเดียวครับ ตอนนี้น้ำส้มควันไม้เกือบเต็มถังครับพี่น้อง พี่น้องดูครับเกือบเต็มถังแล้วนะ ระบบน้ำก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ระบบน้ำของผมเหมือนเดิมครับ คือดูดจากถังที่หนึ่งขึ้นไปท่อควบแน่น ออกจากท่อควบแน่นลงมาถังที่สอง ล้นจากถังที่สองมาลงถังที่สามล้นจากถังที่สามมาลงถังที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ พี่น้องครับ จะทำให้น้ำเนี่ย ไม่ร้อนครับ ทำให้น้ำส้มควันไม้ไหลดีครับ เตานี้ของอาจารย์อรุณไหวคำนี่น้ำส้มควันไม้ไหลดีมาก ครับ ที่ผมจะพูดถึงน้ำส้มควันไม้ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้พอ คร่าวๆนะครับพี่น้องครับ ว่ามันมีอะไรมั่ง ตอนนี้ผมกำลังไล่แก๊สอยู่นะครับ น้ำส้มควันไม้นี่ มีประโยชน์ ในด้านการเกษตร ด้านปศุสัตว์ ด้านครัวเรือน และด้านอุตสาหกรรมนะครับพี่น้อง ก็ควรระวังน้ำส้มควันไม้นะครับพี่น้องครับ ขณะที่ใช้งานควรระวังน้ำอย่าให้น้ำส้มควันไม้ ที่ยังไม่ได้ผ่านการเจือจางสัมผัสถูกผิวหนังของเรานะครับ หรือเข้าตาหรือดวงตา อาจจะทำให้ผิวหนังไหม้หรือตาบอดได้นะครับพี่น้อง นะครับ น้ำส้มควันไม้มีคุณสมบัติในการเร่ง ปฏิกิริยาต่างๆให้ดีขึ้น จึงไม่สามารถใช้แทนปุ๋ย และ ไม่ใช่ปุ๋ยที่เหมาะสมต่อพืชนะครับพี่น้อง การนำมาใช้ กับดินปลูก เพื่อการฆ่าเชื้อโรค หรือไข่แมลงที่ตกค้างในดิน จะต้องทำก่อนลงมือปลูก ประมาณ 10-15 วันนะพี่น้องครับ เพื่อจะให้เกิดการเจือจางและผลกระทบ ที่เกิดจากการเข้มข้นของน้ำส้มควันไม้ ซึ่งอาจทำให้พืชไม่งอกหรือตายได้นะพี่น้องนะ ข้อที่5ครับ ทุกครั้งที่น้ำส้มควันไม้ ไปนำไปใช้งานจะต้องทำการเจือจางก่อนทุกครั้งนะครับพี่น้อง ควรทำการ ให้เจือจางคือผสมน้ำก่อนนะพี่น้องครับ หรือหลังจาก ดอกปีกดอกออกผลแล้ว เพราะกลิ่นของน้ำส้มควันไม้ จะไปขับไล่แมลงที่ จะมาผสมเกสรจึงอาจส่งผลต่อการ ติดลูกได้นะพี่น้องครับ นะพี่น้องครับ ถ่านไบโอชาที่ผมเผาเนี่ยนะครับพี่น้อง มีประโยชน์หลายอย่างนะครับพี่น้องครับ ถ่านไบโอชาเนี่ยครับ ก็เรียกว่าประโยชน์ของถ่านชีวภาพ หรือสามารถสรุปได้เป็น4ประการหลักๆครับ คือ1ช่วยบรรเทาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เนื่องจากถ่านชีวภาพหรือถ่านไบโอชาเนี่ยครับ สามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ ในระยะยาวได้นะครับพี่น้อง การ กักเก็บคาร์บอนในดินนะครับ ข้อที่2นะครับพี่น้องช่วยปรับปรุงดิน นะครับถ่านไบโอชาเนี่ยครับ และผลผลิตทางการเกษตร เนื่องจากเมื่อนำถ่านชีวภาพไบโอชาเนี่ย ลงดินลักษณะ ความเป็นรูพรุนของถ่านชีวภาพไบโอชานี้นะครับ จะช่วยกักเก็บน้ำและอาหารในดิน และเป็นที่อยู่ให้กับจุลินทรีย์สำหรับ ทำกิจกรรมเพื่อสร้างอาหารให้ดิน เมื่อดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็จะส่งผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นนะพี่น้อง ข้อที่3นะพี่น้องครับช่วยผลิตพลังงานทดแทนเนื่องจากกระบวนการผลิตถ่านชีวภาพ จากมวลชีวภาพด้วยการแยก สลายด้วยความร้อน จะให้ พลังชีวภาพที่สามารถใช้ เป็นพลังทดแทนเพื่อการขนส่งพี่น้องลองคิดดูสิ ใช้กับรถได้ครับพี่น้อง ใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้ นะครับพี่น้องใช้เครื่องสูบน้ำก็ได้ครับ และในระบบอุตสาหกรรมก็ได้ ข้อที่4ช่วยในระบบ กระบวนการจัดการ ของเสียประเภทอินทรีย์วัตถุได้ เนื่องจากเทคโนโลยีในไบโอชาศักยภาพในการกำจัดของเสีย ที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นมิตรได้นะครับพี่น้อง ผมก็พูดมา ยาวนานนะครับ ผม คนเอาถ่านนะครับ วังเจ้าชุมพรจังหวัดสงขลา ถ้าใครต้องการน้ำส้มควันไม้ เอาไปจำหน่ายนะครับ สั่งผมมาได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 093 734 5274 ครับผมคนเอาถ่านวังเจ้า ชุมพรจังหวัดสงขลาสวัสดีครับ